สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ We are
DISSY.
สวัสดีค่ะ ลาลาชา DISSY นะคะ
สวัสดีค่ะ เมแกน DISSY ค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีน่า DISSY ค่ะ
สวัสดีค่ะ วิเวียน DISSY ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตังตัง DISSY ค่ะ ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ DISSY จะมาโชว์เพลงอะไร มีใครอยากรู้ไหมคะ
ไหนพร้อมดูโชว์เรียกขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ดังอีกได้ไหมดังอีกได้ไหม
ไม่ดังไม่มีแรงเต้นนะคะ ขออีกรอบ ขออีกรอบ หนึ่ง สอง สาม
โอเค มีแรงเต้นแล้ว เพลงที่เราจะมาโชว์ในวันนี้นะคะ ชื่อเพลงว่าอะไรคะพี่เมย์
Disconnected ค่ะ
ค่ะ ถ้าอยากรับชมรับฟังกันแล้วก็ขอเสียงอีกทีค่ะ
ค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ
Disconnected. Disconnected.
D, D, disconnected, losing the light. Do, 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 break it inside. To steady voices left behind. Let it go. I'm lost in the sight. D, D, disconnected. D, D, disconnected. D, D, disconnected.
Keep my tongue on my arm, to all the elements. Shout out our name, we are DISSY, breaking the pencil head. We got the voice, say something, we ignite the light.
D, disconnected.
ค่ะสำหรับเพลงที่จบไปนะคะ ชื่อว่าเพลงอะไรคะวิเวียน
Disconnected ค่ะ เป็นไงคะทุกคนสนุกกันไหม
ถ้าสนุกขอเสียงดังๆได้ไหมคะ โอ้สุดยอดเลย เป็นไงคะทุกคน กินข้าวมากันหรือยังคะเนี่ย
เดี๋ยวทุกคนร้อนไหมร้อนไหม
ร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะร้อนเนาะ
คะว่าตอนนี้ ร้อนมาก
ทุกคนร้อนแรงเท่า DISSY หรือเปล่าเอ่ยเออชงไปก็ น่ารักมากค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะก็เอ่อวง DISSY นะคะ มาจากค่าย เอฟ ทู เอ นะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวฝากใจไว้กับทุกคนด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ขอฝากช่องทางติดตามนะคะที่ ไอ จี dissy official dot th นะคะ
ค่ะ แล้วก็ YouTube และ Facebook นะคะเป็น DISSY Official underscore underscore th นะคะ
ลืมไปติดตามพวกเรากันเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีผลงานนะเนาะอ่าขอฝากขอฝากวง DISSY ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีผลงานให้ติดตามเร็วๆนี้ค่ะ
ใช่ ฝากด้วยนะจ๊ะทุกคนว่ะ ค่ะก็เอ่อในเมื่อทุกคนสนุกกับ DISSY ไปแล้วเอ่อเวทีของเวทีนี้ยังไม่จบแค่นี้ ยังมีวงอื่นๆอีกนะคะ
ก็เดี๋ยวไปชมวงถัดไปได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ